สรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดที่ เจ็ด ของฤดูกาล พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ผลการแข่งขันในนัดที่ เจ็ด บอร์นมัธชนะฟูแล่ม สามต่อหนึ่ง ลีดยูไนเต็ดแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งต่อสอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะซันเดอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ อาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด สองต่อศูนย์ เชลซี ชนะลิเวอร์พูล สองต่อหนึ่ง เอเวอร์ตัน ชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อหนึ่ง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อศูนย์ วูฟแฮมตันเสมอกับไบรตัน หนึ่งต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าชนะเบิร์นลีย์ สองต่อหนึ่ง และคู่สุดท้ายนะครับเบรนท์ฟอร์ดแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ตารางคะแนนนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แข่ง เจ็ด นัดเท่ากันทุกทีม อันดับที่ หนึ่ง นะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลขึ้นมาเป็นจ่าฝูง มีทั้งหมด สิบหก คะแนน อันดับที่ สอง ลิเวอร์พูลเก็บไปได้ สิบห้า คะแนน อันดับที่ สาม สเปอร์ เก็บได้ สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สี่ บอร์นมัธมี สิบสี่ คะแนน อันดับที่ ห้า แมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บได้ สิบสาม คะแนน อันดับที่ หก คริสตัลพาเลซมี สิบสอง คะแนน อันดับที่ เจ็ด เชลซี อันดับที่ แปด เอเวอร์ตัน อันดับที่ เก้า ซันเดอร์แลนด์ ทั้ง สาม ทีมนี้นะครับ มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่ สิบ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เก็บได้ สิบ คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด นิวคาสเซิล อันดับที่ สิบสอง ไบรตัน อันดับที่ สิบสาม แอสตันวิลล่า เก็บได้ทีมละ เก้า คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ฟูแล่ม อันดับที่ สิบห้า ลีดยูไนเต็ด มีอยู่ทีมละ แปด คะแนน อันดับที่ สิบหก เบรนท์ฟอร์ด มี เจ็ด คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ เก็บได้ ห้า คะแนน อันดับที่ สิบแปด เบิร์นลีย์ อันดับที่ สิบเก้า เวสต์แฮมยูไนเต็ด มีอยู่ทีมละ สี่ คะแนน และสุดท้ายนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน มี สอง คะแนน และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ เจ็ด พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ